เกิดเป็นพ่อแม่คนอย่าส่งต่อความจนไว้ให้ลูก เกิดเป็นพ่อแม่คนอย่าส่งต่อความจนไว้ให้ลูก เกิดเป็นไก่มันยังชน เกิดเป็นคนมันต้องสู้ สู้ที่นี่ สู้ที่ YouTube สำเร็จทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีครับผม กับผมนายปีเตอร์โรสครับ วันนี้กับผมล้างรถนะครับ มิสเตอร์ปีเตอร์ล้างรถค่ะ <laughs> มึงสามีก็ยิ้ม เสียงฮัลโหลฮัลโหล <laughs> วันนี้ไม่ค่อยมีแดดพี่น้องเอ้ยไม่ค่อยมีแดดค่ะบ่ได้เสียเงินสิบยูโรนะคะ เพราะว่าล้างเองค่ะ <laughs> ล้างเองดูดฝุ่นเองค่ะพี่น้อง นะคะ ก็ อ่า วันนี้ก็มาให้กำลังใจ เพื่อนๆกับกำลังกับให้กำลังใจตัวเองนะคะ รู้สึกว่าแสบตาค่ะมื้อนี้ก็ได้ดูเขาทำความสะอาดรถเขาสิ อ๋อ my one อ่าอ่า my auto <laughs> my auto Peter was auto Dein Auto oder my Auto นะคะพี่น้องวันนี้ก็มาล้างรถนะคะ วันนี้ล้างรถนะคะ ล้างเรือเสร็จเราก็ต่อล้างรถเจ้าของค่ะพี่น้อง โอ้ มาทินกับมาทีน่า เดี๋ยวเราไปดูมาทินกับมาทีน่ากันอบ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 โง่ขึ้นมาแล้วพี่น้องโง่ขึ้นมาแล้วก็เจ็บตาจะนอกนี้เนาะอบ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 อันเดียวอันเดี๋ยวไปเอาขนมปังแม่เขาก่อนเด้อดูความน่ารักของพวกเขาพี่น้อง เอิญมากกับมาได้เดี๋ยวนี้เพราะว่าเขาเคยกินน้ำเนาะแต่ว่าเป็ดหัวแดงกับมาน้ำวันนี้ท้องฟ้า ท้องฟ้าไม่ค่อยสวยนะ แต่มันก็ไม่มีเมฆหมดเลย มีแต่เมฆเนาะมาตินมาที่นาคอม นะคะ ดูความน่ารักของเขาค่ะพี่น้อง นะคะ ฝั่งโน้นก็จะมีกลุ่มผู้บ่าวนะ ผู้บ่าวซ้ำน้อยนั่นน่ะ ผู้บ่าวซ้ำน้อยมีอยู่สามสี่คน โอ้ผู้บ่าวตุนน้ำพี่น้องเลย มาตินคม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  คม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  หาหมองขึ้นให้เพิ่น มาตินมาตินคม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  คมคม นะคะเรามอบความสุขให้กับเขาเราเป็นผู้ให้เราเป็น เฮาเฮาแห่งให้แห่งแห่งมีความสุขได้พี่น้อง นะคะ ยิ่งให้ยิ่งมีความสุขนะคะ การเป็นคนให้เป็นเป็นอะไรที่ มีความสุขจริงๆนะจะบอกให้ นะคะดอกไม้ก็ สวยงามนะคะดอกไม้ก็สวยงามนะคะ ดอกไม้ก็สวยงาม โอ้ดอกบอเลตเยอะจังเลย เดี๋ยวต้องเก็บซะแล้ววันนี้ มาที่มาที่มาที่นะ คอมคอมคอม คอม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  คอมคอมคอมลูกแล้วคอมคอมคอม ดูความน่ารักของเขาพี่น้องเลย คอมคอมคอมมาที่แล้วลูกเร็วเร็วเร็ว มาที่นาคอมลูก มาเร็ว มา อุ้ยนะพลังอุ้ยนะ เบา มอบความสุขให้กับทุกๆคนนะคะ มาเร็วมาเอากับมือแม่เร็ว เอออย่าหนีบมือแม่ เอออย่าหนีบมือแม่ อายะอายะอายะ หมดแล้วลูกหมดแล้วครับหมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้วลูก เดี๋ยว อาทิตย์หน้าแม่เอามาให้อีกนะลูกนะ นะคะความน่ารักของเขาค่ะพี่น้อง สวยงามค่ะมาให้แม่จับหน่อยแล้ว อันมีรูปมีรูปถ่ายกับเพิ่นได้จ้าตอนรูปหลังเพิ่นจ้า สวยงามนะสวยงาม มีความสุขดีนะเนาะ เขาได้ให้เขาเขาก็อิ่มไหม เขาก็กินอิ่มเขาก็มีความสุข เขาก็บ่ได้หิวบ่ได้หยังเนาะ กันเขาอิ่มแล้วเขาก็บ่ได้ไป อ่าลำบนลำบากหากินหากินอีกนะคะ ก็ถือว่า อุ่นอาเพิ่นกินแล้วเพิ่นก็ถ่ายลงแล้วบัดนี้ใครดอกมาจะอายมันกับน้องมัน <laughs> แม่นบ่แม่นพี่น้อง อยากเว้านิทานให้ฟังอยู่มื้อนี้แต่ว่าคลิปคือยาวแล้วเนาะย้านหมู่บ่ฟังเว้ย มื้อคลิปหน้าก่อนเนาะค่อยฟังเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ มาตินกับพี่นาก็กลับคืนได้ย่านเป็ดหัวเขียวจังไดลูก ฮะย่านเป็ดหัวเขียวจังไดลูก เขาตอดบ่ลูก มึงด้วยล่ะ โอเคนะคะทุกคนก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับคลิปวิดีโอนี้นะคะถ้า ถ้ารักกันชอบกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งให้กันนะคะเพื่ออ่า จะได้แจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยปรารถนาสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการนะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บไปแล้วค่ะ แต่สามีขอล้างรถยังบ่แล้วอยู่พี่น้องเลย โอเคค่ะไปแล้วค่ะ ไปกับดอกไม้สวยๆเนาะดูดอกไม้สวยๆดูทิวสวยๆนะคะดอกไม้สวยๆ โอเคค่ะ รักทุกคนนะคะ ชูส